รายงานการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ผู้อำนวยการโรงเรียน นางน้ำค้างโชยรำ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม มีจำนวน สิบเก้า คน นักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปี ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องต่อสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติผนวกกับนโยบายของสพฐ อีกทั้งได้นำจุดเน้นเชิงนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนตามแนวคิด ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง No Child Left Behind โดยเด็กทุกคนต้องได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ มาเป็นแนวทางแก้ไขและส่งเสริมให้นักเรียนสามารถจบการศึกษาตามหลักสูตร เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายของการจัดการศึกษา โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ใช้รูปแบบการบริหารจัดการ เอ็น ที พี ไอ เอส Model เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการป้องกัน แก้ไข ส่งเสริม และพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความปลอดภัย และพัฒนาเต็มตามศักยภาพ เอ็น ที หนองตาดพิทยาคม สร้างภูมิคุ้มกัน เฝ้าระวัง ป้องกัน โรงเรียนจัดระบบป้องกันความปลอดภัย โดยแต่งตั้งคณะกรรมการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมทั้งจัดอบรมให้ความรู้ เกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย เป็นต้น P Premium จริงใจ ห่วงใย โรงเรียนให้ความรักอย่างจริงใจ ดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างใกล้ชิด ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนในชั้นเรียน ครบ ร้อยละหนึ่งร้อย จัดโครงการกิจกรรม เพื่อส่งเสริม สนับสนุน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน หลากหลาย มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ I Improve เข้าใจ ส่งเสริม พัฒนา ศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำข้อมูลมาวิเคราะห์ วางแผนในการแก้ไขปัญหา ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนตามความสามารถ ความแตกต่างของแต่ละบุคคล S Success ภาพความสำเร็จ เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริม และพัฒนาอย่างทั่วถึงครบถ้วน และได้รับรางวัลในการเข้าร่วมแข่งขันทักษะ กิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน โรงเรียนได้เข้าร่วมและจัดโครงการ กิจกรรม เพื่อพัฒนาให้นักเรียนทุกคนได้รู้เท่าทันอันตราย หรือความไม่ปลอดภัยจากบุคคล สถานการณ์ สื่อ อุบัติภัย ความเสี่ยงต่อชีวิตและความเป็นอยู่ เช่น โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ กิจกรรมตรวจสุขภาพนักเรียน กิจกรรมคัดกรองนักเรียนเพื่อหาโควิด สิบเก้า ในรูปแบบ เอ ที เค เป็นต้น สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนครบ ห้า ขั้นตอน หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล มีข้อมูลการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบร้อยละหนึ่งร้อย สอง การคัดกรองนักเรียนโดยใช้แบบ เอส ดี คิว และการคัดกรองโดยใช้โปรแกรม Care for All สาม การส่งเสริมนักเรียน โดยจัดกิจกรรมที่หลากหลายในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งเสริมศักยภาพให้นักเรียนตามความสามารถ เช่น การแข่งขันตอบปัญหาด้านวิชาการ ด้านดนตรี ด้านกีฬา กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม สี่ การป้องกันและแก้ไขนักเรียน โดยครูที่ปรึกษา มีบทบาทในการสร้างแรงจูงใจที่ดีให้กับนักเรียน โดยการชื่นชม ให้กำลังใจ การจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน การจัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครอง ห้า การส่งต่อนักเรียนจากผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียน ทำให้นักเรียนทุกคนสามารถปรับตัวและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นักเรียนทุกคนได้รับการเสริมสร้าง พัฒนาทักษะชีวิต จนส่งผลให้นักเรียนที่มีปัญหาด้านพฤติกรรม ลดลงอย่างต่อเนื่อง ผลการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหาลดลง อีกทั้งผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ก็เพิ่มขึ้นในทุกๆปี โรงเรียนมีกิจกรรมที่เสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ประกอบด้วย การติดตั้งกล้องวงจรปิดตามมุมอับที่ลับตา จัดครูเวรประจำวันตามจุดบริเวณต่างๆ จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ยาเสพติด ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนได้มีการติดตาม เฝ้าระวัง และคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยจัดครูที่ปรึกษาให้ดูแลนักเรียนต่อเนื่อง สาม ปี ติดตามนักเรียนด้วยแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน จัดทำประกันภัยอุบัติเหตุให้กับนักเรียนทุกคน สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา โรงเรียนมีข้อมูลภาคีเครือข่าย และวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย เครือข่ายผู้นำชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ในเขตเทศบาลตำบลหนองตาด เครือข่ายด้านศาสนา ได้แก่ วัดบ้านหนองตราด วัดศรีสำโรง และสำนักสงฆ์วัดโนนสมบูรณ์ เครือข่ายหน่วยงานราชการ ได้แก่ โรงเรียนประถมศึกษา ในเขตบริการตำบลหนองตาด จำนวน เจ็ด โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองตาด เครือข่ายสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม สี่ การส่งเสริม สนับสนุน ติดตาม นิเทศ และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก ความรู้ ความเข้าใจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย จากผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตลอดระยะเวลา สาม ปีของโรงเรียน โดยใช้รูปแบบของ เอ็น ที พี ไอ เอส Model ส่งผลทำให้ผู้ปกครองมีความไว้วางใจในสถานศึกษา ได้ส่งบุตรหลานมาเรียนต่อในสถานศึกษาเพิ่มมากขึ้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่ โรงเรียนได้รับการยอมรับ ยกย่อง เชิดชูเกียรติ ดังนี้ รางวัลเหรียญทอง งานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสอง การแข่งขันทำอาหาร น้ำพริก ผักสด เครื่องเคียง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่ต้นแบบ รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ สิบสอง รางวัล สถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่ หนึ่ง รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลเชิดชูเกียรติสถานศึกษา ได้รับผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา